องสาม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูอยู่ที่วัดโคสาบ้านท่าช้างอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ยังซ่อนเรื่องเล่าลึกลับ และสถานประติมากรรมโบราณ อายุกว่า สามร้อย ปีไว้อีกด้วยค่ะ
และเบื้องหลังของผมนี้คือโบสถ์มหาอุดหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสิม สิมสร้างจากอิฐและดินเหนียว สมัยก่อนไม่มีหน้าต่าง มีเพียงแค่ประตูบานเดียวเท่านั้น
ภายในโบสถ์ประดิษฐานหลวงพ่อสมหวัง ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวตำบลห้วยไร่ ทุกคนที่มากราบไหว้ที่นี่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสมหวังทุกครั้งที่อธิษฐาน
หลวงพ่อสมหวังของเรามีหน้าตาหรือมีลักษณะอย่างไร
มาเที่ยวกันหลาย ๆ นะครับ ที่ชุมชนวัดเขาสารับรองคุณที่ประทับใจไม่รู้ลืมผมครับ เย้บ๊ายบาย